เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเก้านาฬิกาหกนาทีเพจหมอพร้อมรายงานกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนแล้ว สองล้านหนึ่งแสนสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นกทม ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ราย ต่างจังหวัด หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีกระทรวงการคลังเผยโครงการเราชนะประชาชนใช้วงเงินหมดแล้ว ยี่สิบห้าล้านสามแสนคน จาก สามสิบสองล้านเก้าแสนคน ขณะเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยกว่า สองแสนห้าพัน ล้านบาท สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนำคณะตรวจเข้มชายแดน ป้องกันแรงงานเถื่อนลักลอบเข้าประเทศไทย สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีกสทช.เคาะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ประมูลการอนุญาตใช้สิทธิ์วงโคจรดาวเทียมครั้งแรกของประเทศไทย ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที โคราชจับตาคลัสเตอร์งานศพอำเภอชุมพวง เด็กฝึกงานโรงงานกุนเชียงนำเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแพร่ ติด เก้า ราย สั่งปิด สอง หมู่บ้าน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup